น่าออกสอบมากเลยครับ นะครับในกรณีฟ้องขับไล่นะติวเตอร์จึงไม่อยากยกตัวอย่างฟ้องขับไล่นะเดี๋ยวจะไปอธิบายอย่างชัดเจนอีกทีใน อี พี ที่สี่ครับ ในเรื่องฟ้องขับไล่ครับรับรองสนุกครับนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ คำขอหลักกับคำขอรองเนี่ยขอยกตัวอย่างอื่นๆเลยแล้วกันนะครับว่าคำขอหลักถ้ามันเป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์นะครับคำขอต่อเนื่องเป็นคดีมีทุนทรัพย์พิจารณาอุทธรณ์ต้องพิจารณาคำขอหลักถ้าคำขอหลักไม่ต้องห้ามอุทธรณ์คำขอต่อเนื่องก็อุทธรณ์ได้ไม่ต้องห้ามเช่นกัน นะครับ มันจะไปแยกทำไมล่ะก็ในเมื่อคำขอหลักศาลอุทธรณ์พิจารณาได้คำขอต่อเนื่องไม่ให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาได้หรอ ไม่ได้ครับมันเดี๋ยวมันค้างครับเดี๋ยวมันค้างเพราะฉะนั้นก็ไปด้วยกันนั่นแหละนะครับไปด้วยกันนั่นแหละเช่นคำขอให้จำเลยปิดคันดินนะครับและค่าเสียหายคำขอหลักคือปิดคันดินเป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์อุทธรณ์ได้ไม่ต้องห้ามคำขอต่อเนื่องแม้มีทุนทรัพย์น้อย มันก็ต้องไปพร้อมคำขอหลักกันแหละใช่ไหมนะครับหรือขอห้ามจำเลยปักเสาไฟและพาดผ่านที่ดินพาดสายพาดสายไฟนะครับผ่านที่ดินโจทก์แล้วก็ขอค่าเสียหายคำขอหลักคืออะไร ห้ามจำเลยปักเสาที่ดินครับปักเสาไฟฟ้าในที่ดินและพาดผ่านนะครับพาดสายผ่านที่ดินโจทก์ นะครับส่วนคำขอต่อเนื่องคำขอรองก็คือขอค่าเสียหายแบบนี้คำขอหลักอุทธรณ์ได้เป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ครับคำขอต่อเนื่องหรือคำขอรองก็อุทธรณ์ได้ครับตามคำขอหลัก อ่ะนะ นะครับ แต่ถ้าเป็นคำขอ หลักกับคำขอต่อเนื่องเป็นคนละเหตุกันแบบนี้แยกพิจารณาครับ ถ้ามันเป็นคนละเหตุกันนี่นะแยกพิจารณาครับว่าส่วนไหนส่วนไหนอุทธรณ์ได้ส่วนไหนอุทธรณ์ไม่ได้นี่นะอันนี้ต้องแยกพิจารณาแต่ละข้อหากันไปนะครับละเมิดนี้ทุนทรัพย์น้อยไหม ละเมิดสี่สองศูนย์ทุนทรัพย์น้อยไหมก็ต้องพิจารณาว่าถ้า ข้อหาแรกทุนทรัพย์น้อยก็ห้ามอุทธรณ์ข้อหาที่สองทุนทรัพย์มากอุทธรณ์ได้อย่างเงี้ยนะครับแยกอุทธรณ์แยกพิจารณา นะครับ โอเคเนาะ นะครับทีนี้อุทธรณ์เลือกได้ไหม เลือกได้ไหมเลือกได้ครับอุทธรณ์เป็นสิทธิ์ครับ นะครับการเลือกอุทธรณ์เนี่ยอุทธรณ์เป็นสิทธิ์ครับนะครับถ้าสมมุติว่าประเด็นค่าเสียหายโจทก์เลือกที่จะไม่อุทธรณ์ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับประเด็นที่ไม่อุทธรณ์ก็ยุติไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ นะครับ คู่ความหรือบุคคลผู้มีส่วนได้เสียที่มีสิทธิอุทธรณ์เนี่ยไม่อุทธรณ์ก็ได้ครับเพราะถ้าไม่อุทธรณ์ประเด็นที่ไม่อุทธรณ์ก็ยุติไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแม้ประเด็นนี้จะ มีสิทธิอุทธรณ์ได้ตามสองร้อยยี่สิบสี่เช่นนะครับค่าเสียหายศาลให้ หกหมื่น นะครับค่าเสียหายศาลให้ หกหมื่น สมมุติขอมา หนึ่งแสน อย่างนี้นะ นะครับศาลชั้นต้นพิพากษาให้ค่าเสียหาย หกหมื่น แต่พิพากษาว่า ยกฟ้อง ยกฟ้องในส่วนของ ปักเสาไฟนะครับประเด็นแรกเนี่ยยกฟ้องเนี่ยมันไม่พอใจแน่นอนแต่ประเด็นหลังเนี่ยถึงแม้ขอมา หนึ่งแสน แต่ศาลให้ หกหมื่น ก็เอาละว่าพอแล้วนะครับถึงแม้ว่าอุทธรณ์ได้นะแต่เลือกที่จะไม่อุทธรณ์ได้ไหมก็ได้ครับก็จบไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นครับคือจำเลยต้องชำระหนี้แก่โจทก์ หกหมื่น โจทก์ก็มีสิทธิ์ได้รับตามคำพิพากษาคือ หกหมื่น ถ้าจำเลยไม่อุทธรณ์ก็จบเพราะศาลยกฟ้องโจทก์จำเลยก็ชนะคดีจำเลยอุทธรณ์ยกฟ้องไม่ได้ ใช่ไหมนะครับส่วนโจทก์ล่ะโจทก์จะอุทธรณ์ หกหมื่น ได้ไหมก็ได้ครับจะอุทธรณ์ยกฟ้องได้ไหมก็ได้ครับ ก็ได้ครับแต่ประเด็นก็คือโจทก์ไม่อุทธรณ์คำพิพากษาในส่วนของค่าเสียหายแล้วผลก็คือค่าเสียหายก็ยุติไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ประเด็นค่าเสียหายก็ยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นก็จบไปครับ หกหมื่น ก็จบไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นครับปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นไป นะครับโจทก์ก็เลือกอุทธรณ์เฉพาะคำพิพากษายกฟ้องที่ ที่ห้ามปักเสาไฟ ใช่ไหม เออใช่ไหมล่ะพิจารณาให้ดีนะต้องเข้าใจนะครับในชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเลือกอุทธรณ์ได้ครับเลือกอุทธรณ์ได้นะครับถ้าคำขอหลักไม่อุทธรณ์อุทธรณ์เฉพาะคำขอมีทุนทรัพย์ได้ไหมได้ครับจะอุทธรณ์ประเด็นไหนก็ได้หมด นะครับแต่ว่าต้องพิจารณาสิทธิอุทธรณ์และข้อจำกัดสิทธิอุทธรณ์ด้วยนะ นะครับโอเคนะผ่านนะครับ